สวัสดีค่ะ อีแม่เชฟบระมาแล้วเด้อค่ะ วันนี้อีแม่เชฟบระจะมาทำเอ่อ ผัด พริกแกงนะคะ โปรตีนนะคะ อาหารเจนะคะ วันนี้ มาแบบในลุคอีแม่ ทานอาหารเจนะคะ ทานอาหารเจมาได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ อีแม่นี่นะคะ ส่วนวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ มีพริกแกงนะคะ พี่น้อง อันนี้คือพริกแกงนะคะ อันนี้คือเห็ดนะคะ เห็ดอีแม่ไปเก็บมานะคะ อันนี้เรียกว่าเห็ด ถักแคนทาเลนนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะ ถั่ว แล้วก็มีโปรตีนนะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็มี ใส่เสริมคือหัวหอมนะคะ หอมใหญ่นะคะ จะทำให้รสชาติกลมกล่อมขึ้นนะคะ ตอนนี้ อีแม่ก็จะมาเริ่มสตาร์ททำเลยนะคะ นี้เราก็จะตั้ง ตั้งเตานะคะ พี่น้อง ตั้งเตาใส่น้ำมันนะคะ อีแม่ใส่น้ำมันลงไปแล้วเนาะนะคะ พอหลังจาก น้ำมันเดือดนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ อ้อลืมบอกมีเอ่ออีแม่มีเอ่ออันนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือกะเพราแห้งนะคะ อันนี้คือจะผัดกะเพรานะคะ ผัดพริกแกงกะเพรานะคะ เจนะคะ เรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ใส่หัวหอมไปนะคะ ผัดหัวหอมให้เหลืองนะคะ จะเพิ่มรสชาติ ให้อาหารมีรสชาติที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เอ่อ เราผัดหอมได้ที่แล้วนะคะ เหลืองแล้ว แล้วเราก็จะ ใส่พริกแกงนะคะ ลงไปนะคะ ใส่พริกแกง แล้วก็ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมแล้วเราก็จะใส่พริกไทยลงไปด้วยนะคะ พี่น้อง เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ใส่พริกไทยลงไป นะคะ พอผัดหอมนะคะ เราก็จะใส่โปรตีนนะคะ พี่น้องนะคะ โปรตีนนี้เราจะนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำประมาณ หนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ พี่น้อง แล้วเราก็นำมาหั่นนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ นี่ก็จะคือแทนเนื้อสัตว์นะคะ พี่น้องนะคะ หอมหุยๆเลยนะคะ นี้เราก็จะนำเอ่อ ซีอิ๊วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ซีอิ๊ว ใส่ลงไป สองช้อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ แม็กกี้ลงไปด้วยนะคะเพื่อเพิ่มรสชาติใส่หนึ่งช้อนก็พอเดี๋ยวเราก็จะชิมดูนะคะเพราะพริกแกงเราใส่เกลือลงไปในพริกแกงแล้วนะคะพี่น้อง เมื่อกี้อีแม่ลืมบอกนะคะอีแม่มีฟักทองด้วยนะคะ อีแม่ก็จะเติมฟักทองลงไปด้วยนะคะ พอเดือดนะคะเราก็จะนำผักใส่ลงไป นะคะ ค่ะตอนนี้ โปรตีนเราก็สุกแล้วเนาะเราก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะพี่น้องใส่เห็ดนะคะ เห็ดอันนี้อีแม่จะลวกไว้แล้วนะคะพี่น้องนะคะ ลวกไว้แล้วแช่ฟิตไว้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยแต่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ใส่ ถั่วนะคะพี่น้องถั่วแขกนะคะเพิ่มรสชาติให้หวาน แล้วก็ฟักทองนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาคนนะคะ เมื่อกี้นี้ชิมรสชาติอร่อยเป๊ะเวอร์เลยนะคะ ค่ะตอนนี้อีแม่ก็จะใส่ กะเพราลงไปเลยเนาะนะคะใส่กะเพรา แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะพี่น้องประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะโอ้ลืมนะคะใส่ลูกโดดลงไปด้วยค่ะ ใส่ลูกโดดนะคะ เผื่อใครอยากจะ กินให้ได้รสชาตินะคะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้ว นะคะ มาดูกันค่ะนะคะนี่เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยเรียบร้อย เวอร์วังอลังการงานสร้างรสชาติเป๊ะเวอร์นะคะปิดไฟเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะ เวอร์วังอลังการงานสร้างนะคะ ก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้อีแม่นำด้วยค่ะนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนไปก่อนเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ ควันหุยๆนะคะดูนะคะ อร่อยแซ่บเวอร์ อาหารเจมื้อนี้ของอีแม่นะคะ แซ่บเวอร์วังอลังการพี่น้องเอ้ย